แกะค่ะแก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 ะ ดูสิ
สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี
สวัสดี
นี่ใกล้จะถึงวันลอยกระทงแล้วนะเพื่อนๆ
จริงด้วยอ่ะ
ใช่ ปีนี้นะเขาต้องมีประกวดนางนพมาศอีกแน่เลย ฉันน่ะจะต้องเป็นนางนพมาศให้ได้
ฉันก็อยากเป็น
ครับล่ะเขาอยากเป็นไหม
อยากเป็น
ฉันก็อยากเป็นนกพม่า
นพมาศไม่ใช่นกพม่า นี่ปีนี้ฉันจะได้เป็นนางนพมาศแน่นอน นี่นัชชา เธอน่ะไม่ได้เป็นแน่นอนเพราะเธอตัวเล็กเธอไม่ได้เป็นกรรมการมอง
ฉันได้เป็น
เด็ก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 คุยอะไรกันคะเนี่ย
ไม่เห็น นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณคร
ดีค่ะคุณครู
สวัสูดีค่ะ
ครูคะนี่ก็ใกล้ถึงวันลอยกระทงแล้วปีนี้ เราต้องมีประกวดนางนพมาศกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ปีนี้เราจะมีประกวดนางนพมาศกันแน่นอนค่ะ โรงเรียนเขาประกาศมาแล้ว ครูกำลังจะมาบอกพวกนักเรียนอยู่พอดีเลยค่ะว่าห้องเราเนี่ยจะต้องหาตัวแทนไปประกวดนางนพมาศ1คนค่ะ
ผมอยากเป็นครับครู
ชื่อครับนางนพมาศไม่ใช่นายนพมาศ
ครับจะไหวเหรอครูเกรงว่าผมเธอจะยาวไม่ทัน ส่วนตัวแทนนี่ครูจะเลือกยังไงดีนะ
ครูคะหนูอยากเป็นนางนพมาศมากเลยค่ะและหนูก็พร้อมมากเลยค่ะครู
ครูคะ หนูก็อยากเป็นนางนพมาศเหมือนกันค่ะ คือหนูก็หุ่นดีนะคะ แล้วก็มีชุดพร้อมด้วยค่ะ
โอ้พร้อมกันทั้งคู่เลยเนาะเอาไงดี
ครูคะหนูโหวตให้พิมพ์ค่ะ
โอ้นะจ๊ะไอเดียดีครูรู้แล้วค่ะเด็กๆครูเปิดโหวตเลยดีกว่าค่ะ ต่อไปนี้นะคะครูจะเปิดโหวตแล้วนะคะใครโหวตให้เด็กหญิงพริมยกมือค่ะ
หนูค่ะ
มี2คนนะคะคือเด็กหญิงพริมกับเด็กหญิงนัชชาค่ะโอเค2คะแนนนะคะต่อไปใครโหวตให้เด็กหญิงแพรคะ ครับกับแพรอ้าวมี2คะแนนเท่ากันเลยอะค่ะโอ้ยตายละคะแนนเท่ากันเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนนี้เราเรียนกันก่อนละกันนะคะนักเรียนแล้วเดี๋ยวตัวแทนของห้องเนี่ยก็ครูจะหาเกณฑ์การพิจารณามาพิจารณาว่าใครจะเป็นตัวแทนนะคะเอาหนังสือขึ้นมาค่ะ
เกณฑ์การตัดสินเหรอ แล้วครูจะใช้อะไรมาเป็นเกณฑ์การตัดสินเนี่ย แพ้ทำไมเธอต้องมาเป็นคู่แข่งฉันด้วย
ฉันก็เป็นของฉันมาทุกปี พิมพ์เนี่ยมาเสนออะไรปีนี้ แต่ไม่เป็นไร ยังไงครูก็เลือกฉันอยู่แล้ว
โอเคเข้าใจกันแล้วนะคะทุกคนเรื่องการสังเคราะห์แสงของพืชใช่ไหมเข้าใจไหมเด็กชายคะโอเคอ่ะโหเด็กหญิงณชาไปไหนเนี่ยโดดเรียนอีกแล้วขอไปเข้าห้องน้ำนี่ไปทั้งคาบเลยไม่กลับมาเลยอ่ะตอนนี้นะคะงั้นไม่เป็นไรทุกคนทำแบบฝึกหัดท้ายบทเลยค่ะบทที่เราเรียนวันนี้นะคะโอเคไหม
ครับ นายคิดว่าห้องเราอ่ะใครจะเป็นตัวแทนไปประกวดนางนพมาศปีนี้อ่ะ
ก็เธอไง ก็เป็นทุกปีอยู่แล้วนี่
อืมใช่ ยังไงก็ต้องเป็นฉันอยู่แล้ว
นี่เมลอนญี่ปุ่น นี่เราเอามาให้ครูเป็นการเอาใจครูทีนี้แหละครูต้องเลือกฉันแน่ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีแพร
พิมพ์ เธอเอาเมลอนมากินเหรอทำไมไม่ปอกเปลือกอ่ะ
แพร เมลอนอันเนี้ยฉันไม่ได้เอามากินเอง
เอ้าแล้วเธอเอามาทำไม
ก็เมลอนอันเนี้ยฉันน่ะเอามาให้ครูกินไงล่ะพอครูได้กินแล้วนะครูก็จะต้องประทับใจในตัวฉันแล้วก็ อุบไปดีกว่า
ครูประทับใจเหรอ
สวัสดีค่ะนักเรียน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครู
อุ๊ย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 
ค่ะครู
ใครเอาเมลอนญี่ปุ่นมาคะเนี่ย
เมลอนของหนูเอง
ของหนูเหรอ
ครูค่ะ
อะไรคะอะไรคะ
คือว่า นี่ค่ะครูอดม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 
อุ๊ยหอมเนาะ
เมลอนอันนี้ค่ะเป็นเมลอนญี่ปุ่น
ค่ะ
หนูนะคะสั่งมาจากญี่ปุ่นให้ครูโดยเฉพาะเลยค่ะ
เดี๋ยวให้ครู
ใช่ค่ะครูนี่เลยค่ะให้ครู
เอาครูงั้นครูรับไปเลยนะ
ได้เลยค่ะครูเขาบอกว่าหอมหวานอร่อยเนื้อแบบเย็นฉ่ำชุ่นใจมากค่ะ
อุ้ยนี่ อะไรคะโอ้นี่เด็กหญิงพรีมเธอรู้ได้ยังไงคะว่าครูชอบกินมากเลยเมลอนน่ะ
แหมครูค่ะเรื่องเกี่ยวกับครูนักเรียนอย่างหนูก็ต้องรู้สิคะครู
โอ๊ยนี่ มีน้ำใจเธอเป็นเด็กดีมีน้ำใจมากๆนี่โอ้โหน้ำหนักดีมากครูขอรับไว้เลยขอบคุณมากนะคะชอบนี่เนื้อเหลืองส้มหรือเขียว
ค่ะครู
ส้มค่ะ
เนื้อส้มอุ้ยเนื้อส้มใช้ได้มันจะมันหอม
ให้ค่ะครู
โอ้ยเดี๋ยวคุณจะรีบไปผ่าดูเลยนะ
ค่ะคร
อยากูกินจังเลย ยังไงครูก็ขอบใจเธอมากๆนะอะตอนนี้ไปนั่งได้แล้วค่ะป่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนกันูแล้วอ๋อแต่วันนี้นะคะครูจะให้ทุกคนทำแบบฝึกหัดจากที่เราเรียนเมื่อวานนี้เพราะว่าวันนี้ครูจะต้องรีบไป
ขอบคุณมากค่ะคร ฮะ
ไม่ใช่ปอกเมลอนนะครูจะรีบไปประชุมเรื่องการจัดงานลอยกระทงของโรงเรียนเราค่ะ
อ๋อ ค่ะครู
แล้วเดี๋ยวทำให้เสร็จแบบฝึกหัดบทที่5นะคะท้ายบทเสร็จแล้วเนี่ยใครเสร็จเร็วก็ไปพักกลางวันได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะครูนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณค่ะคุณครู
โอเค
อือหือ เล่นซื้อเมลอนมาเอาใจครูเลยนะ อย่างเงี้ยฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
ฉันน่ะจะเอาเป๊ปซี่ไปให้ครู ครูชอบกินเป๊ปซี่ จะมีใครรู้ใจครูเท่าเราไหมเนี่ย เดี๋ยวครูมาเอาให้ครู อุ้ย ปวดฉี่อ่ะไปเข้าห้องน้ำกันดีกว่า
ประจบครูอีกแล้วเหรอ พิมพ์จะประจบครูด้วยเป๊ปซี่เหรอ แล้วจะรู้สึกพิมพ์
<coughs> นักเรียน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณคร
สวัสูดีตอนบ่ายค่ะ เป็นไงคะ กินข้าวกันอิ่มๆ บ่ายนี้อย่าเพิ่งหลับนะ เวลาเรียนน่ะ
หยุดก่อนค่ะครู
อะไรคะ
เห็นครู ใช่ไหมคะเห็นครูเดินมาเหนื่อยๆเนี่ยค่ะก่อนที่จะสอนหนูก็เลย
อืม ร้อนมากเลย อะไรคะ
นี่ค่ะหนูเอาเป๊ปซี่มาให้ครูค่ะกินเครื่องดื่มเย็นๆชื่นใจก่อนนะคะ
อ๋อ โอ้มีการเสิร์ฟน้ำก่อนสอนด้วยโหเด็กหญิงพริมเธอเป็นเด็กดีมีน้ำใจนะ
ใช่ค่ะครู
รู้จักสังเกตเนอะ
ใช่หนูรู้ว่าครูชอบเป๊ปซี่ค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากเลยค่ะเอาไปนั่งเลยค่ะไปนั่งขอบคุณนะคะอุ้ยเย็นเจี๊ยบชื่นใจเดี๋ยวครูกินเลยนะ
ขอบคุณค่ะครู ค่ะ
กินเลยค่ะครู
อะไรของเธอเนี่ย
งั้นเดี๋ยวครูขอกินก่อนเลยนะคะ โอ้ยก่อแห้งค่ะอุ้ย มันไม่ค่อยซ่าเนาะเอาไม่เป็นไรอาจจะเก็บไว้นาน กินเลยนะคะ
เอ๊ะทำไมไม่ซ่าล่ะ
<laughs> น้ำปลาจะไปซ่าได้ยังไงล่ะ
ครูเป็นอะไรคะครู
เด็กหญิงพิม
ครูอะไรคะครู
นี่มันอะไรกันเนี่ย
เป๊ปซี่คะครู
ไม่ใช่อ่ะเนี่ยมันเค็มปี
ฮะ
น้ำปลาชัดๆเลยโอ๊ยตายแล้ว
น้ำปลาที่ไหนคะครู
ครูไม่ไหวแล้วครูจะต้องไปเข้าห้องน้ำมันไม่ไหวแล้วค่ะ
อะไรของครูเนี่ยน้ำปลาอะไรก็นี่มันเป๊ปซี่เราซื้อเป๊ปซี่มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะยังไม่ได้แกะเลยด้วย นี่ เหม็นมากเลยอ่ะอีเป็นไปได้ยังไง เฮ้ยอีแพรเธอหัวเราะอย่าบอกนะว่านี่เป็นแผนของเธอ
เปล่าฉันไม่ได้เป็นคนทำ
โอ้ย แพร แพรฉันรู้นะว่าเธอเป็นคนทำ เพราะถ้าไม่ใช่เธอแล้วจะมีใครอีกล่ะ แพ้ จะมาแบบนี้ใช่ไหม ได้
โรงเรียนสอนผ้าป่าอะไรคะ
ครูคะ อันนี้อะไรเหรอคะ
กูสอนผ้าป่าทำบุญนะสิตอนนี้โรงเรียนนะ เอาฝากมาทุกห้องเลยมาเรี่ยรายครูก็เลยเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาให้ห้องเราร่วมกันทำบุญค่ะ
ครูขา
ค่ะ
ครูไม่ต้องเหนื่อยหรอกค่ะเดี๋ยวหนูไปรวบรวมจากเพื่อนๆให้เองค่ะ
อุ๊ยจริงเหรอคะนี่ถ้าเป็นเด็กคนอื่นนะเขาไม่เอาหรอกงานต้องไปเก็บรวบรวมเงินแบบนี้เขาวิ่งหนีไปแล้วนี่เธอมีน้ำใจมากจะช่วยเหลือครูทำบุญเหรอไปเก็บรวบรวมเพื่อนเลยนะขอบคุณมากเลยค่ะ
เดี๋ยวหนูประเดิมก่อนเลยค่ะ
อ๋อจะประเดิมทำบุญก่อนเลยเหรอคะ
ค่ะ100 บาท
100 บาทโอ้โห ใส่ นี่เด็กคนอื่นนะ บางคนใส่บาท2บาท5บาทเองนี่100บาทบุญเยอะมากใจบุญสุนทานเนี้ยเดี๋ยวผลบุญส่งมาให้หนูเจอแต่สิ่งดีๆนะคะขอให้หนูเจอแต่สิ่งดีๆงั้นครูฝากด้วยไปรวบรวมเพื่อนแล้วเอามาให้ครูนะคะ
ค่ะคร
ขอบคุณมากนะคะแพรเด็กดีเด็กดี
ู
ครับเธอว่าใครจะได้เป็นตัวแทน
ฉันว่าต้องเป็นแพรอยู่แล้ว
ฉันว่าพิมพ์น่าจะได้
แพ้สิ
พิมพ์
แพ้
พิมพ์
แพ้
พิมพ์
แพ้
พิมพ์
รู้อย่างนี้ต้องตูด
หยุดนะคะใจเย็นๆ
อย่ารังแกเด็ก
เพื่อนๆอะไร
ทำบุญกัน
หืม
ไม่ อีกแล้วเหรอ
อันเนี้ยครูฝากมาครับครูอะไว้ใจฉันมากเลย
ฮะครูให้เธอมารวบรวมเงินเหรอ แล้วทำไมครูไม่ใช้ฉันล่ะ
ครูคงไม่ไว้ใจเธอละมั้ง
ครูไม่ไว้ใจฉันงั้นเหรอ แฮะก็เป็นเพราะเธอนั่นแหละที่ทำให้ครูไม่ไว้ใจฉัน
อามาโลครับใส่ ใส่เลย โหยครับจะอธิษฐานอะไรนานขนาดนี้เนี่ย
เฮ้ยเอายังไงดีเนี่ย อ๋อคิดออกแล้วเมื่อวานนัชชาเล่นอยู่นี่อยู่ไหนนะ
พิมพ์เธอจะทำบุญกับเขาไหมอะ
ทำสิเอาซองมานี่เดี๋ยวฉันใส่เอง ฉันขออธิษฐานก่อนนะ ขอให้ฉันได้เป็น นางนพมาศปีนี้ สาธุ ฉันคนสุดท้ายแล้วงั้นฉันปิดผนึกซองเลยนะ
เอาเดี๋ยวสิ
อ๋อไม่ทันละ ติดไปละอ่ะ เรียบร้อย
นักเรียน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะ
อ๋อ
ซองที่ครูฝากค่ะ
นี่แพรไปรวบรวมจากเพื่อนๆมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้โหนี่ทุนแรงครูไปได้เยอะเลยขอบใจมากนะนี่เขาเป็นเด็กดีมีน้ำใจรู้จักช่วยเหลือครูรู้ว่างานแบบนี้มันแบบจุกจิกจุกจิกก็มาช่วยครูได้ดีน่ารักมากเลยค่ะขอบคุณนะคะเนี่ย
โอ้ย
หนูเนี่ยเต็มใจช่วยครูค่ะ
โอ้โหขอบคุณเดี๋ยวครูแกะดูก่อนนะว่าห้องเราอะรวบรวมได้ยอดเท่าไหร่จะได้ไม่บันทึกนะคะแกะค่ะแกะแกะแกะ ดูสิ
อะไรอะ
เกิดอะไรขึ้นคะครู
แพรเธอแกล้งครูเหรอ
แกล้งอะไรคะหนูไม่ได้แกล้งค่ะ
ก็เธอแกล้งเอาแมลงสาบมาใส่ในซองผ้าป่าครูอ่ะ เธอก็รู้ใช่ไหมว่าครูกลัวแมงสาบ แล้วเธอเอามาใส่ เธอแกล้งครูชัดๆเธอทำอย่างนี้ทำไมคะ
หนูไม่ได้ทำค่ะ พิมพ์
อะมีอะไรเหรอแพรเรียกฉันทำไมเหรอ
ฝีมือเธอใช่ไหมแมลงสาบอะ
อ้าวแพรฉันไม่ได้ทำนะก็เธอเป็นคนรวบรวมเงินในซองผ้าป่าให้ครูอะแล้วเธอเป็นคนเอาซองผ้าป่าให้ครู ฝีมือเธอชัดๆเลยเนี่ย
พิมพ์ฉันรู้นะว่าเป็นฝีมือเธอ
แพร ถ้าอันเนี้ยเป็นฝีมือฉันแล้วน้ำปลาล่ะเป็นฝีมือใคร
โหเธอแก้แค้นฉันเหรอ
เอ้าก็เธอมาทำฉันก่อนอะ
เธอนั่นแหละทำฉันก่อน
เธอแหละทำฉันก่อนเธอนั่นแหละเธอนั่นแหละ
เธอก่อน
นี่ใครก็ได้เล่าให้ครูฟังสิว่านี่มันเรื่องอะไรกันคะ
ครูครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ
เด็กชายครับไหนเรื่องมันเป็นยังไง
สองคนนี้ครับครูเขาอะอยากจะเป็นตัวแทนเลยเขาก็เลย
อ๋ออย่างนี้นี่เองโอ้ยตายแล้วนี่เธอสองคนอยากจะเป็นตัวแทนถึงขั้นต้องมากลั่นแกล้งกันขนาดนี้เลยเหรอนี่ครูจะบอกอะไรให้การที่ครูจะเลือกใครไปเป็นตัวแทนนะไม่ได้ว่าคนนั้นมาเอาอกเอาใจครูครูต้องพิจารณาถึงคุณสมบัติครูไม่รับสวยครูไม่รับสินบนเข้าใจไหมครูเนี่ยเป็นคนเที่ยงธรรมมากฉะนั้นการมาเอาอกเอาใจครูเนี่ยอย่าหวังเลยนะว่าครูจะให้เป็นตัวแทนเอาอย่างนี้ละกันในเมื่อทุกคนเนี่ยอยากเป็นตัวแทนไปประกวดนักครูจะให้ประกวดกันทั้งห้องเลยเย้ ให้ครับด้วยครับด้วยพิมพ์แพรนัชชาด้วยประกวดกันทั้งห้องเลยและคราวนี้ใครจะได้เป็นนางนพมาศของปีนี้เนี่ยก็ให้คณะกรรมการเขาตัดสินกันเองเลยค่ะหมดเรื่อง
เย้ได้ประกวดแล้ว